แผนที่ดาวจะแสดงตำแหน่งของดาวบนท้องฟ้า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แต่แผนที่ดาวจะแสดงเฉพาะตำแหน่งกลุ่มดาวฤกษ์เท่านั้นนะ เอ๊ะ ทำไมถึงแสดงได้เฉพาะตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์เท่านั้นล่ะครับ สาเหตุที่ไม่แสดงตำแหน่งกลุ่มดาวเคราะห์ เป็นเพราะกลุ่มดาวเคราะห์มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งตลอดเวลา อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แผนที่ดาวจะแบ่งวงกลมของท้องฟ้าออกเป็นสองส่วน คือ ฟ้าทางทิศเหนือและฟ้าทางทิศใต้ โดยจะมีเส้นแบ่งซึ่งจะลากจากขอบฟ้าทิศตะวันออก ไปตามความโค้งของทรงกลมท้องฟ้า ผ่านจุดเหนือศีรษะไปยังขอบฟ้าทิศตะวันตก
การแบ่งฟ้าทิศเหนือและฟ้าทิศใต้ สามารถดูได้ง่ายๆ โดยสังเกตจากลักษณะ ถ้าเป็นฟ้าด้านทิศเหนือจะมีลักษณะคล้ายคนหน้ายิ้ม หากเป็นฟ้าด้านทิศใต้จะมีลักษณะคล้ายคนหน้าบึ้ง
บนแผนที่ดาวนั้นจะมีเส้นบอกตำแหน่งต่างๆ ทั้งเส้นแสดงทิศ องศามุมเงย และเส้นขอบฟ้า ซึ่งการวัดค่าองศาของมุมเงย เพื่อหาตำแหน่งของดาวจากการอ่านแผนที่จะแม่นยำกว่าการใช้มืออีกด้วยนะ พ่อครับ แล้วแผนที่ดาวนี้ใช้ยังไงล่ะครับ ใจเย็นๆก่อนเจมส์ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนการใช้เรามารู้จักส่วนประกอบของแผนที่ดาวกันก่อนนะ เวลาดูจะได้ไม่งง จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยเถอะครับ ได้สิ แผนที่ดาวนั้นจะประกอบด้วยแผ่นดาวและซองใส่แผ่นดาว ซึ่งแผ่นดาวนั้นจะแสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวต่างๆ ส่วนบริเวณขอบจะมีสเกลปฏิทินบอกวันที่และเดือน ส่วนซองใส่แผ่นดาวนั้นจะถูกเจาะเป็นช่องเพื่อไว้แสดงเขตพื้นที่ท้องฟ้า เส้นขอบฟ้าและทิศ ที่บริเวณขอบจะเป็นเสมือนนาฬิกาบอกเวลา ซึ่งจะแบ่งเป็นชั่วโมง และมีช่องสเกลบอกนาทีเป็นขีด 1 ขีดละ 10 นาที อ๋อ พอรู้ส่วนประกอบแบบนี้แล้วทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นเลยล่ะครับ เอาล่ะเจมส์ถ้าเข้าใจแล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เจมส์อยากรู้ที่สุดแล้วล่ะ วิธีการใช้งานใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องตั้งวันเวลาที่เราต้องการจะดูดาวก่อน โดยหมุนปฏิทินและนาฬิกาบนแผนที่ดาวให้ตรงตามวันเวลาที่เราต้องการจะดู เมื่อตั้งวันและเวลาเสร็จแล้ว เราก็จับแผนที่ดาวแหงนขึ้นทาบกับท้องฟ้า โดยให้ทิศเหนือ แล้วทิศใต้บนแผนที่ดาว ตรงกับทิศเหนือและทิศใต้ของภูมิประเทศจริง เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นตำแหน่งของกลุ่มดาวที่เราต้องการจะดูแล้วละ อ๋อ ยังมีข้อสำคัญอีกอย่างนะเจมส์เวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนเวลาให้หมุนแผนที่ดาวไปตามทิศทางของเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆจนถึงเวลาที่เราต้องการจะดู อ๋อ ผมพอจะเข้าใจแล้วล่ะครับ เอาล่ะเจมส์ในเมื่อตอนนี้ก็รู้วิธีการใช้แผนที่ดาวแล้ว เดี๋ยวลองทำให้พ่อดูหน่อยสิ ได้เลยครับพ่อ ผมกำลังอยากลองอยู่พอดี งั้นก็เริ่มเลย สมมุติถ้าเราต้องการดูดาวในเวลา 5 นาฬิกาของวันที่ 5 เดือนมกราคม เราจะต้องหมุนแผนที่ดาวยังไง เราก็จะค่อยๆหมุนแผนที่ดาวไปตามทิศทางของเข็มนาฬิกา ให้สเกลของเวลาตรงกับเวลา 5 นาฬิกา และให้สเกลของปฏิทินตรงกับวันที่ 5 ของเดือนมกราคมครับ ดีมาก แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ จากนั้นเราก็จับแผนที่ดาวแหงนขึ้นทาบกับท้องฟ้า ให้ทิศเหนือและทิศใต้ในแผนที่ดาว ตรงกับทิศเหนือและทิศใต้จริงๆ เท่านี้เราก็จะเห็นตำแหน่งของกลุ่มดาวของวันที่เราต้องการจะดูแล้วครับ เก่งมากเจมส์ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เจมส์ก็คงจะหาตำแหน่งของกลุ่มดาวได้เองแล้วนะ แน่นอนอยู่แล้วครับพ่อ
น้องๆ คะ เรามาทำกิจกรรมสนุกๆ กันหน่อยดีกว่า น้องๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมต่างดาวต่างแดนกันดีกว่า กดที่ปุ่มกิจกรรมได้เลยค่ะ น้องๆ คะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงของการสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เรียนในคาบนี้กันแล้วนะคะ น้องๆ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ แผนที่ดาวคือแผนที่ที่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์บนท้องฟ้าเท่านั้น จะไม่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวเคราะห์ เนื่องจากกลุ่มดาวเคราะห์มีการเปลี่ยนตำแหน่งตลอดเวลา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลลิสาลาบุตรวงศ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2 เลขที่ 29 แผนที่ดาวคือ แผนที่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์ แผนที่ดาวจะแบ่งครึ่งทรงกลมของท้องฟ้าเป็นสองส่วน คือ เส้นแบ่งฟ้าทิศเหนือและทิศใต้ แผนที่ดาวจะแสดงทิศองศามุมเงย เส้นขอบฟ้า วิธีการดูคือตั้งวันที่และเวลา จับแผนที่ดาวแหงนขึ้นทาบกับท้องฟ้า โดยให้ทิศในแผนที่ตรงกับทิศจริง แค่นี้ก็จะให้ตำแหน่งของกลุ่มดาว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโสภิฐาราชป้องขัน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2 เลขที่ 25 วันนี้หนูจะมาบอกขั้นตอนลำดับการใช้แผนที่ดาวเพื่อช่วยในการดูดาวค่ะ แผนที่ดาวจะแสดงเฉพาะกลุ่มดาวฤกษ์ ขั้นตอนแรก ตั้งวันที่และเวลาที่เราต้องการดูดาวก่อน โดยหมุนปฏิทิน และนาฬิกา บนแผนที่ดาวให้ตรงตามวันเวลาที่เราต้องการดู ขั้นตอนที่ 2 เมื่อตั้งวันและเวลาเสร็จแล้ว เราก็จับแผนที่ดาวแหงนขึ้นทาบกับท้องฟ้า โดยให้ทิศเหนือแล้วทิศใต้บนแผนที่ดาวตรงกับทิศเหนือและทิศใต้ของภูมิประเทศจริง เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นตำแหน่งของกลุ่มดาวที่เราจะดูแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนธรรม มีชัยอยู่ชั้นป .5/2 เลขที่ 8 วันนี้ผมจะมาบอกขั้นตอนในการใช้แผนที่ดาว เพื่อใช้ในการดูดาว แผนที่ดาวนั้นจะประกอบด้วยแผ่นดาวและซองใส่แผ่นดาว ซึ่งแผ่นดาวนั้นจะแสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวต่างๆ ส่วนบริเวณขอบจะมีสเกลปฏิทินบอกวันที่และเดือน ส่วนซองใส่แผ่นดาวจะถูกเจาะเป็นช่อง เพื่อไว้แสดงเขตพื้นที่ท้องฟ้าเส้นขอบฟ้าและทิศที่บริเวณขอบจะเป็นเสมือนนาฬิกาบอกเวลา ซึ่งจะแบ่งเป็นชั่วโมง และมีช่องสเกลบอกนาทีเป็นขีด ขีดละ 10 นาที ส่วนวิธีการใช้งานก็คือ ขั้นตอนแรก เราต้อง วันและเวลาที่เราต้องการดู ดาวก่อน โดยหมุนปฏิทินและนาฬิกาบน แผนที่ดาวให้ตรงตาม วัน เวลาที่เราต้องการดู จากนั้นเราก็จับแผนที่ดาวแหงนขึ้นทาบกับท้องฟ้า โดยให้ทิศเหนือและทิศใต้ บนแผนที่ดาวตรงกับ ทิศเหนือและทิศใต้ ของภูมิประเทศจริง เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นตำแหน่งของกลุ่มดาวที่เราต้องการดูขอบคุณครับ